ตอนเวลาเราเก็บเด้อครับอ้ายเก็บไข่เก็บจั่งใดเอาไปล้างน้ำบ่ครับหรือว่าเรา
บ่ครับเก็บออกจากทรายเอาไปร่อนให้ทรายออกมากกว่า อ่าสั่งกิโล ส่งให้ลูกค้าแพ็คส่งเลยครับ
อ๋อ
เอาลองใส่
อ้ายครับมันกินเฉลี่ย ต่อมื้อนี่เฉลี่ยเท่าใดครับต่อหนึ่งกิโลครับต่อไข่หนึ่งขีด
เนื้อ ไอ้คอกเนี่ยหนึ่งกิโล มันกินที่คาบละถุงปุ๋ยนึงอ่ะ
กระสอบแม่นบ่ครับ
กระสอบหนึ่งครับ
หญ้าถ้าเราเกี่ยวใส่กระสอบแม่นบ่ครับ
แม่นครับผมคำนวณได้กระสอบหนึ่ง
โอ้ซะ
ต่อต่อต่อคาบเมื่อนึงกับสองสองสองถุงสองสองกระสอบ
ส่ำเลี้ยงงัวตัวหนึ่งเลยเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับอยู่ประมาณนี้กินเปลืองสองเวนอะไรนี่นะครับจับกู
เขากินฟางแห้งฟางหยังบ่ครับอ้ายหรือกินแต่หญ้าสด
บอครับกินแต่หญ้าสดใบกล้วยครับใบไผ่ ครับ
อืม
ใบกล้วยใบไผ่หญ้าหวาน
ครับ
นะครับ นี่ครับการเขากัดของเขากินเบิดหญ้าหวานมันกินได้เบิดครับ
อ๋อ ครับ
กินแบบฮอดเหงาเลย ก็ไอ้ก้านกล้วยมันก็กินจนเบิด เขาจับคู่กับโค้มกันเนี่ยตัวผู้อยู่ข้างบน
อายุเท่าใดก็ครับจับคู่แล้วนี่
เอ่อจับคู่เดียวครับอายุการตายป่ะครับ
บ่ครับเริ่มจับคู่อายุประมาณเท่าใดครับ
เอ่อ ชุดนี้ สามสิบเดี๋ยวนะครับยี่สิบยี่สิบห้า ยี่สิบแปดเมื่อจับคู่
ครับ
ชุดนี้นะครับชุดแรก
อืม
สามสิบสองเมื่อต่างกันบวกลบนิดหน่อยอยู่กับอากาศ
ครับ
ครับ
บัดตัวผู้ตัวเมียเขาเบิ่งกันจั่งใดครับอ้าย
อ่าตัวผู้ตัวน้อยครับ
อืมตัวน้อย
แม่นตัวน้อยตัวเมียตัวใหญ่ ก็ว่าการจับคู่น่ะตัวผู้อยู่บนตัวเมียอยู่ล่าง
แล้ว ครับแล้วก็ จะมีสีกว่ากันเนาะครับอ้ายเนาะ
สี แม่นสีออกน้ำตาลครับตัวแม่ ตัวผู้เนี่ยเวลามันผสมแล้วเครื่องแล้วออกขี้เขียวครับ
อืมจะเป็น
สีมันดีเข้มขึ้น
สีเข้มขึ้น
ครับเข้มขึ้นซุมือซุมือ
แต่ลักษณะก็เบิ่งง่ายๆก็คือตัวเมียจะใหญ่ตัวผู้จะน้อย
ครับ แม่น แม่นครับแม่น
ครับ โอ้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ตอนซ้อนแฮง เขาก็มีกระบะทรายมาวางไว้ให้เขาจั่งซี้เขาก็จะมาวางไข่เองเขา
แม่นครับไว้ แม่นสามมือเก็บไข่ครับ
สามมื้อเก็บไข่
แม่นเขาเขาเก็บแล้วเขาเอาทรายมาล่องอีกสามมือเก็บคือเก่าเก็บเก็บไส้สามสี่รอบ
โอ้ เอ้า ฮ้วย
เก็บได้สามสี่รอบครับ
คือมาดีแท้ครับอ้าย <laughs> โอ้ ตั๊กแตนปาตังก้า
แม่นครับ
ต้นกำเนิดมาแต่ไสครับอ้าย
เขาบอกว่ามาแต่จีนนะครับปาตังกาเนี่ย
จีนบ่ครับ
แม่น เขาว่ากันต่อๆมานะ
อืม ครับ
กาของไทยว่าแม่นครับ เขาว่ามาจากจีนที่ตามขอหาข้อมูลนะครับเขาไข่มาจากจีนมาขยายพันธุ์เลี้ยงในไทยก็ได้ต่อยอดกันมาเรื่อยๆ
ครับ อืม บัดนี้อ้ายครับมันมันเป็นตั๊กแตนที่ตกใจง่ายบ่ครับนี่
บ่เด้บ่ตายถ้าตกใจอ่ะผมถามบ่
อืมตกใจตกหยังก็เป็นหยังปกติ
บ่ ปกติบ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยัง บัดนี้อ้ายครับเวลามันออกไปไข่ข้างนอกนี่มันสิบ่ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศบ่ครับเรื่อง
ท่านถามผมนะ
ครับ
ซุมื้อนี่บ้านเฮายาหลาย บ่
ครับ
บ่มีการแพร่
บ่มีการแพร่
แม่นอีหลี สำหรับผมนะยาหลายปานนี้มีก็ตั๊กแตนธรรมชาติเฮาก็บ่เหลืออยู่เนาะ
อืม ครับ
เว้าหยังถ้าตั๊กแตนซุมื้อนี้มันอายุสั้น
อืมตัวนี้แฮ่งมีอายุของเขา
แม่นครับ
มันขยายได้เบิดปีบ่ครับอ้าย
ได้ครับได้
อืม
เดี๋ยวผมพาไปเมืองถาดต้องไข่
ครับ
นี่ครับที่ผมเตรียมไว้ อันนี้คือถาดรองไข่นะครับเขาเตรียมมาเองสินะครับนี่
ครับ
ให้ดินเปียกให้ขุยผ้าเปียกประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับความชื้นมันเขาก็เอาไข่มาบ้างบานเขาก็เอาขุยผ้าอีกกบหนาเขาก็ปิดฝาส่งลูกค้าได้ครับการฟัก
ครับ อืม อืม
ครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับ
ครับ มันจะฟักออกเองมันแม่นติครับอ้าย
แม่นี่ฟักออกเองครับ
ครับ
ฟักออกเองใช้เวลาอ้ยู่ประมาณสิบสี่สิบห้ามื้อครับการฟัก
โอ ครับ
มันจะออกเองของมันเลย
อืม ดีเนาะครับ ง่ายๆเลย ตัวนี้เราเตรียมไว้แม่นบ่ครับ
เตรียมไว้ใส่ไข่ครับ
โอ้ เราก็ไข่วางไว้ซื่อๆนี่
ล้างให้ซื้อเขาคุยเผาครบหนาอีกทีหนึ่งครบอีกเส้นหนึ่งแค่นั้นนะครับ
อืม ครับ
มันเขาก็ปิดฝาปิดฝาส่งลูกค้าแพ็คส่งลูกค้าแต่เขาอย่าไปฟักเขาก็เอานี่กล้องนี่ครับ
อา ครับ
นำไปใส่ถุงปุ๋ยกระสอบปิดปากไว้
อืม
ครับสิบกว่าเหมือนกับฟักกันไหมครับ
ครับ
ครับก็ว่าเขาสีดน้ำเสาแดงครับ
อืม รดน้ำให้มันชุ่มอยู่ตลอดแม่นบ่ครับ
แมนครับแมนเสาแดงเขาเมืองหนาดินแห้งบ่หันแห้งเขาก็สีดได้ไหมหันหันบ่แห้งเขาก็สีดเพราะทำหนึ่งครับ
ก็คือรักษาอุณหภูมิเนาะครับอ้ายเนาะ
คอยมันชุ่ม แม่นอุณหภูมิของมันครับอุณหภูมิ
อืม หลังจากลูกค้าเขาได้ไข่ไปครับ ลูกค้าควรจะเฮ็ดจั่งใดครับ ถึงจะฟักออกมาเป็นโตได้ครับอ้าย
ครับ กระสอบ
ตัวนี้คือตัวอย่างเนาะครับอ้ายเนาะ
ห้าตัวอย่างครับตัวอย่าง
อ่า
อันนี้เขาเอาใส่กระสอบไปเองทีครับ
ใส่กระสอบไว้จั่งซี้
แม่นการฟักออกมามันจะเป็นกันครับ
เพื่ออิหยังครับ
เพื่อความร้อนให้มีอุณหภูมิความร้อน
อ๋อ ควบคุมความชื้นแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับให้มันฟักเขาเอามาใส่กระสอบไปบานเขาก็ปิดเอาเสียกกับผูกปากกระป๋อไอ้กระสอบซุเมื่อ
ครับ
อาทิตย์เนี่ยเขาก็มาเปิดเสาแดงสีดน้ำแค่นั้นนะครับพอถึงเวลามันเนี่ยสิบกว่ามื้อมันก็เริ่มฟักออกมาครับ
อืม สิบกว่ามื้อก็คือออกเป็นโตแล้ว
ฟัก ครับสิบสามสิบสี่มื้อสิบห้ามื้ออยู่ประมาณนี้ครับออกมาเป็นตัวมันก็ฟักมาเสร็จออกมากับบัตรลำเนี่ยเอาเปิดกระสอบไปเลย
ครับ ครับ อ๋อ ประมาณสิบห้ามื้อเราก็เปิดกระสอบไปเลยบ่ครับบัด
หันมันฟักอ่ะเปิดได้ครับเปิดปากกระสอบเลย
เขาก็จะออกมาเอง
แมนครับนี่นะครับมันออกมาอย่างเงี้ย
โอ้นี่นี่ม้วนออกมา
ครับน้อยๆอย่างเงี้ยครับที่มันฟักออกมาครับนี่ได้ได้สี่มื้อครับนี่มันฟักออกมาครับ
โอ้ ตาฮักเนาะครับเนาะ
งานน้อยๆครับเอาหญ้าบ่ต้องให้มันหลายครับแต่ใหญ่มันยังกินเปลืองน้อยๆมันกินบ่เปลือง
โอ้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อครับพี่น้อง อืม เลี้ยงไว้ให้ไก่น้อยนะครับ
<laughs>
<laughs> พอดีเลย โปรตีนนะครับ
น้อยๆเออ
โอ้ ดีดีดีครับ
ประมาณนี้แหละครับ
ซ้ำนี่ก็สามารถ
ครับ
เลี้ยงได้ไว้บริโภคเองได้
แม่แม่นครับนี่แหละ
อืม
ขามันเขาก็น้ำใส่ครับ
ครับปัญหาหลักๆก็คือส่วนใหม่ส่วนใหญ่ที่เจอคือมดเนาะครับอ้าย
ครับ มด มดอย่างเดียวครับมดอย่างเดียว
เราก็ต้องมีการป้องกันบ่ให้มีมด
แมนเอาน้ำใส่
คืออ้ายนี่ยกพื้นเลย
แมนครับยกสูง
ยกพื้นขึ้นแล้วก็รองน้ำไว้
แมนครับนั่นแหละป้องกันมดเขาไปเฮ็ดแนวอื่นได้เลยครับ
อื ม
คือกงไงเขาก็ใส่น้ำอย่างเดียวครับใส่น้ำรองขาอย่างเดียว
บัดการให้อาหารนี่ให้จักเวลาครับอ้าย
เศร้าแดงครับสองเวลา
เช้าแลงคือกัน หรือบ่เราท่าเบิ่งว่ามันกินเบิดก็จั่งให้จั่งซี้บ่ครับอ้าย
แมนครับ อ่าตามผมเลยนะตอนนี้ให้มันเนี่ยคือว่าเมืองบาสันมันเบิดอ่ะเขาก็เพิ่มไปอีกก็ได้สันบ่เบิดเขาก็ให้ตอนแดงทีเดียว
ครับ ถ้าให้เบิด ถ้าให้หลายมันก็กินเบิดบ่ครับอ้าย
มันกินเบิดสันมันเดือเขาก็ตอนแรกเขาก็ให้หน่อยลงสันมันเดือเอามึงเอาควบคุมอาหารเอา
อืม ครับ
ก็ว่าส่วนมากสันแดดแห้งให้เมื่อเราทงคาบเราทงปุ๋ยกับเบิดครับสันแดดบ่แห้งวันไหนมันก็กินบ่เบิดตอนแดงเขาก็ลดลงครับลดลง
โอ้ ครับ บบัดนี้พวกผลไม้มันกินบ่ครับอ้าย อย่างเช่นฟักฟักทอง
ฟักทองกินนะ กินฟักทอง
อ๋อ ถึงโยนให้เป็นหน่วยเลย
อืฟาน ฟาน
<laughs>
กินครับ
บ่ครับ
นั่นแหละฟักทองกับโปรตีนหลายเลยครับครับประโยชน์หลาย
โอ้ อืม สมมุติว่าถ้าเราจะเอาไป กะว่าเราเก็บไข่แล้ว จะ จะเอาเนื้อเขาไป ทอดไปหยังนี่ก็ให้กินฟักทองมันสิมันให้ความมันให้ความแซ่บเหมือน
แมน แมนแสบแสบแมนครับกิดีเขาหายกิน
จิ้งหรีดเนาะครับเนาะ อ
โปรตีนก็หืลายครับ
ม อ่าดีแห้งครับพี่น้องครับ
ครับเป็นทางเดียวสำหรับคนปลูกเยอะ
ครับ โอ้เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
ตั๊กแตนปาตังกะครับ
ครับ
โอเคครับ